ถ่ายรูปหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้แม่ง
แสงนี้
แสงแสงดี
ตกน้ำซะ
รอลงน้ำไปละ โอ้ยสี
สีไม่น่าเล่นเลย น่าเล่น ไปแบบว่าเอาขาไปหย่อนๆนะ หย่อนขาลงไปก็เสียวตัวแล้วมันจับขา เอาขาลงไหม
ลงดิ
เอาทุกคน เราจะเอาขาลงโชว์หนึ่งวิ นี่ ตรงนี้ น้ำมันไม่ใสอ่ะไม่กล้าลง
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
กิน ไปแม่ส้มทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วใครทำ
ดีนะไม่ค่อยมีแดด